โอเคครับ Final Examination ข้อสอบปลายภาคนะครับ คลิปนี้จะเป็นของ 4/1 กับ 4/10 นะครับ 4/1 กับ 4/10 เท่านั้นนะครับ ห้องอื่นดูอีกคลิปหนึ่งนะลูก ไม่รวมกันนะครับ ข้อสอบมีกี่ข้อ 50 ข้อนะครับ50 items 50 items นะครับ ข้อสอบ 50 ข้อ แบ่งเป็น multiple choices ก็คือ A B C D เนาะ A B C D อยู่ 45 ข้อนะครับ แล้วก็ข้อเขียน ข้อสอบข้อเขียนอยู่ 5 ข้อนะครับ มีข้อเขียนด้วยนะครับ ปลายภาคเทอมเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าข้อเขียนมันจะเป็นไง อ่ะ ทั้งหมด 50 ข้อนี้รู้สึกจะแบ่งเป็น 6 part นะครับ 6 part หรือเปล่า ใช่ 6 part นะครับ 6 ส่วน part 1 ส่วนที่ 1 ก็คือว่าด้วยเรื่องของ present tenses ทั้งหมด ก็ 4 tense นะครับลูก มีทั้งหมด 15 ข้อ ข้อ 1 ถึงข้อ 15 นะครับ 1 ถึง 15 จะเป็น present tenses มีอะไรบ้างอ่ะ มี present simple present continuous present perfect แล้วก็ present perfect continuous ก็ grammar ล้วนๆนะลูกเน้น grammar ล้วนๆนะครับ present simple ตรงไหนบ้างที่เรามักจะผิดนะครับ ก็น่าจะสัก 3 เนาะ เช่นการเติม s ไม่เติม s อย่างเงี้ยนะครับ นะประธานเป็นเอกพจน์เติม s กรณีใดประธานเป็นเอกพจน์ใช่ไหมครับ เนาะรวม I รวม I กับ you ไหมไม่รวม I กับ you นะเนาะอันที่สองก็จะเป็นอะไรครับ ปฏิเสธเนาะ negative negative ใช้อะไรเข้ามาใช้ do กับ does เนาะแล้วต่อด้วย not เนาะ do does not แล้วบวก verb pure อ่ะเนาะ verb ช่องที่หนึ่งที่เป็น verb pure ที่ไม่ต้องเติม s นะครับ ใช่ไหมนี่ก็ question question ก็คล้ายๆกัน do does เนาะแล้วก็มี question ตรงนี้ก็จะเป็น verb หนึ่ง pure ที่ไม่ต้องมี s อีก ใช่ไหมครับประมาณนี้ ง่ายๆ present con โครงสร้างว่ายังไงครับ subject is am are ใช่ไหมครับ แล้วก็บวก verb ing verb ing is am are ใช้ตัวไหน verb ing อะไรประมาณนี้นะครับ ว่าด้วยเรื่องของ present con เนาะ present perfect ก็อะไรลูก subject have has บวก verb ช่องที่ 3 ก็จุดสังเกตก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ have has ใช้ตัวไหนขึ้นอยู่กับประธาน แล้วก็ตรงนี้นะครับกริยา 3 ช่องเนาะกริยาช่องที่ 3 โครงสร้างล้วนๆนะลูก อันนี้ก็จะเน้น grammar นะครับ เน้น grammar เพราะว่าการนำไปใช้เราเอาไปใช้ในเรื่องของ writing แล้ว introduce myself แล้วนะครับ ข้อสอบปลายภาคจึงเน้นแค่ grammar เฉยๆนะครับ โครงสร้างเป็นหลัก เนาะ ง่ายๆ present perfect con ก็จะเป็น subject have has บวก been เนาะ บวก verb ing โครงสร้างก็แค่นั้นเอง ปฏิเสธคำถามทุก tense ปฏิเสธคำถามเป็นยังไง นะครับ ก็ใช้ให้ถูก 15 ข้อเอาให้ได้เต็ม นะครับ อย่าให้พลาด 15 ข้อเนี่ย 15 ข้อแรกนี้นะครับ อย่าให้พลาด เอาให้ได้เต็มง่ายๆมาก part 2ก็จะเป็นพวก past นะครับ past ก็จะมี2 tense เนาะ past simple กับ past con มีแค่นั้นเองนะครับครูก็เน้นแค่7 tense นะเทอมนี้นะครับ เน้นแค่7 tense past sim ก็ subject verb ช่องที่2นะครับ จุดที่เรามักผิดใน tense นี้คืออะไรครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ ปฏิเสธกับ question นั่นแหละ เนาะปฏิเสธเอา did not เข้ามา แล้วตามด้วยอะไรอะครับ คำถามก็เอา did ขึ้นมาแล้วตามด้วยอะไรนะครับ ก็จะเป็น verb 1 verb 1เหมือนเดิมอะนะครับ แต่บอกเล่าจะใช้ verb 2แค่นั้นเองเนาะ past con ก็ subject บวก was were ใช่ไหมครับ was were บวก verb ing was were ใช้ตัวไหนขึ้นอยู่กับประธาน อันนี้คงไม่มีปัญหาสำหรับ ห้องพวกเรานะครับ part 4ก็จะเป็น tense สุดท้ายของ ตระกูล tense เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น future simple future simple ก็จะเป็น subject บวก will บวก verb ช่องที่1นั่นแหละนะครับ ง่ายๆ โครงสร้างนะครับ ทุก tense ทั้ง7 tense นะครับ 1 2 3เนี่ย part 1 2 3เนี่ย ก็จะว่าด้วยเรื่อง grammar ที่เป็นบอกเล่าปฏิเสธแล้วก็คำถามนะครับ บอกเล่าปฏิเสธคำถาม เธอก็ไปดูดีๆว่า7 tense เนี้ยบอกเล่ามันเป็นยังไง ปฏิเสธมันเป็นยังไงคำถามมันเป็นยังไง แค่นั้นเองนะครับ30 ข้อแรกเนี้ย7 tense ครับ30 ข้อ แรก7 tense เอาให้ได้เต็มนะครับ ไม่ยากเลย เรื่องต่อมา part 4 part 4 จะว่าด้วยเรื่อง reading techniques ซึ่งเทอมนี้เราเรียน skimming and scanning ก็คือ 1 กับ 2 เราเรียนแค่ 2 อย่างเท่านั้น นะครับ ห้อง 1 กับห้อง 10 เราเนี่ย ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อเลยนะครับ 10 ข้อเลยนะ 31ถึง40 เนี่ยนะครับ 10 ข้อ ทีนี้ มันก็จะมีเรื่องมาให้ อาจจะมีเรื่องราวมาให้สั้นๆนะครับ ง่ายๆ อาจจะเป็นสัญลักษณ์หรือรูปภาพนะครับ แต่เป็นเรื่องเป็นราวให้ตอบคำถามมีคำถาม มี choice ให้เลือก A B C D หลังจากที่เราเลือกตอบเนี่ยอย่างเช่นข้อที่ 31 แล้วกันนะครับ ข้อ 31 สมมุตินะครับ เราเลือก A แล้วเลือก A แล้วเราต้องเติมตรงนี้ด้วยนะครับสำคัญ skimming ก็ เขียนคำว่า skimming เขียนให้ถูกนะครับ skimming เขียนอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น scanning ก็เขียน scanning ลงไป สังเกตว่ามันจะมี skimming จะมี m 2 ตัว scanning จะมี n 2 ตัวเขียนให้ถูกนะครับ เข้าใจนะครับ ข้อ 32 สมมติข้อ 32 ตอบ B ก็กาช่อง B เนาะ ตอบ B ก็กาช่อง B ถ้าสแกนสมมุติว่า scanning ก็เติม scanning ตรงช่องตรงนี้นะครับ เข้าใจนะครับ answer sheet ช่วง 3 ข้อ 31 ถึงข้อ 40 มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีให้เลือกตอบ A B C D แล้วก็เติม reading techniques skimming scanning เข้าไป เนาะ41 ถึง 45 เป็น part 5 asking and giving directions ก็จะประมาณว่ามี map มีแผนที่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง มีแผนที่มา คุณอยู่ตรงนี้ you are here เนี่ยนะครับ A คนนี้เป็น A คนนี้เป็น B สมมุตินะครับ A ถามทางไป hotel สมมุตินะครับ A จะเป็นโจทย์ว่าถามทาง ช่วยบอก could you tell me the way to the hotel please B ก็จะบอก A เป็น choice นะครับB ก็จะบอกนะ B จะบอก A B C D ตรงไหนเป็นทางไป hotel ถูก ก็เลือกตรงนั้น A สมมุติ A เธอก็ไปกา A ใน answer sheet นะครับ แค่นั้นเอง 5 ข้อนะครับ ก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย 41 จากอาจจะ hotel 42 อาจจะเป็น supermarket 43 อาจจะเป็น city hall อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทุกข้อก็จะมี choice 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 ง่ายมาก ครูว่า 45 ข้อนี้โอ้ยไม่ควรผิดนะครับ เนาะ ไม่ควรผิดสักข้อทีนี้ คำถามปราบเซียนนะครับ ส่วนที่ปราบเซียนก็คือจะอยู่ส่วนสุดท้ายก็คือ part 6เนี่ยนะครับ จะเป็น writing นะครับ Writing แล้วก็ เรียนเรื่อง simple กับ compound sentences มาแล้วนะครับ simple คือประโยคความ เดียวเนาะ simple ก็ประโยคความเดียว compound ก็ประโยคความรวม เราเรียนมาหมดแล้วครับ โจทย์ของครูมี 5 ข้อนะครับ ซึ่งเป็นข้อเขียนเนาะ46ถึง50เนี่ยเป็น 5 ข้อ ข้อละ 2 คะแนนนะจ๊ะ ข้อละ 2 คะแนนนะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไงถึงจะได้ 2 คะแนนเต็ม ทำยังไงถึงจะได้แค่ครึ่งเดียวคือ 1 คะแนนทำยังไงไม่ได้คะแนนเลย นะครับ คำถามโจทย์เขาบอกว่าให้ change simple ครูจะมี simple มาให้ 2 ประโยคเนาะ simple 1 กับ simple 2 ก็คือทำให้มันเป็นเปลี่ยนให้มันเป็น compound ใช้อะไรก็ได้ครับ โดยวิธีใดก็ได้ก็เช่น fanboys นะครับ ใช้ fanboys ก็ได้ แต่ถ้าใครใช้ fanboys จะได้อย่างที่ครูบอก จะได้เต็ม2เนี่ยจะได้แค่ 1 คะแนนนะครับ fanboy มีอะไรบ้างล่ะ มี for มี and มี nor เนาะมี but มี or มี yet และ so เนี่ย ใช้พวกนี้ได้แค่1คะแนนนะครับ และก็ที่สำคัญนะ ถ้าใช้ fanboy สัญลักษณ์ก็ต้องให้มันถูกนะครับ simple ที่1 fanboy สมมุติ and แล้วก็ค่อย simple ที่ 2 อย่างเงี้ยครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือใช้ fanboy มันจะใช้คอมมา นะครับ conjunctive adverb มีอะไรบ้างอ่ะ ก็คือพวกที่เอาไปแทน and แทน but แทน or แทน so พวกเนี้ยนะครับ เช่น and มันก็จะมีอะไรบ้างอ่ะลูก moreover เนาะ moreover แทน but ก็จะเช่น however เนาะhowever สมมติ Sorry สิ <laughs> however ตัวเนาะ however however ลูก moreover however นะครับ แต่สัญลักษณ์ตรงนี้ก็ต้องถูกนะ conjunctive adverb มันจะใส่ semicolon แล้วก็สมมุติก็จะเป็น more over แล้วก็ comma ตรงนี้นะครับ แล้วก็2เนาะ ถ้าใช้ conjunctive adverb จะได้ 2 คะแนนนะครับ จะได้ 2 คะแนน รวมทั้งอันที่ 3 เนี้ย2กับ 3 เนี้ย ถ้าใช้ 2 กับ 3 นี้จะได้ 2 คะแนน นะครับ เต็ม correlative conjunction มีอะไรบ้างล่ะ พวก both and มีอะไรครับ not only but also พวกนี้นะครับ ใช้พวกนี้ จะได้ 2 คะแนนเต็ม เนาะ เช่นตัวอย่าง ตัวอย่างข้อสอบครูก็จะมี simple ที่ 1 เห็นไหมครับ simple ที่ 1 simple ที่ 2 นะครับทำให้มันเป็น compound โดยเขียนลงมาตรงนี้ ทำให้มันเป็น compound ถ้าเราอยากได้คะแนนเต็มก็ลองดูสินะครับ I love living in the city of San Francisco simple ที่ 1 simple ที่ 2 I don't like the traffic in the city ประโยคแรกหมายความว่าไงครับเราต้องเชื่อมประโยคให้มันคล้อยตามกันก็ใช้อะไรเชื่อม ถ้ามันขัดแย้งกันก็ใช้ เนาะตามที่เรียนมา I love living in the city of San Francisco ฉันชอบการอาศัยอยู่ในเมืองอะไรลูก San Francisco ประโยคที่ 1 simple ที่ 1 simple ที่ 2 I don't like the traffic in the city ฉันไม่เห็นไหมครับ ข้างหน้าเป็นบอกเล่าข้างหลังเป็นปฏิเสธ แสดงว่ามันขัดแย้งกันแล้ว ข้างหน้าบอกว่าฉันชอบใช้ชีวิตในซานฟรานซิสโก ข้างหลังบอกว่า ฉันไม่ ชอบ เรื่องของ traffic เนาะการจราจรคือมันแออัดคล้ายๆกับแบงคอกบ้านเรานี่ละมั้งเนาะเป็นเมืองใหญ่ซานฟรานซิสโกใน USA นะครับ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเอาง่ายถ้าเราคิด fanboy แต่ถ้าเราใช้ fanboy เราจะได้แค่1คะแนนนะเอาง่ายๆว่า fanboy เราคิดเป็น fanboy ก่อน fanboy ก่อนเนาะเช่นตัวอย่างเนี้ยมันก็จะใช้ fanboy ว่า but ล่ะ ทีนี้ ถ้าเธอ คิดอะไรไม่ออก เธอก็ใช้ but ได้นะครับ ใช้ but ทำยังไง ใช้ but ก็ comma แล้วก็ but ตรงเนี้ยนะครับ comma แล้วก็ but แต่ถ้าเธอใช้เงี้ยก็ได้1คะแนนเท่านั้นนะจ๊ะ เธอจะเอา1คะแนนก็ไม่ว่า แต่ถ้าเธออยากได้หลายกว่านั้น เยอะกว่านั้น ก็ทำยังไงลูก เธอก็ต้องหา but หาอะไรมาแทน but ก็จะเป็นข้อ 2 ใช่ไหมครับ ข้อ 2 ก็จะเป็นพวกเนี้ย conjunctive adverb เช่น แทน but ก็จะมีอะไรบ้างล่ะ however นะครับ however nevertheless พวกเนี้ย เยอะแยะมากมายเลย เนาะ เช่น สมมุติเราจะเอา however เราก็ต้อง ทำให้ถูกนะครับ ใส่เครื่องหมายให้ถูกครูพาทำข้อนี้ไปเลย เธอก็ต้องลอกโจทย์มาอย่างนี้นะครับ I love living in the city of San Francisco. ใช้ however ต้องใส่สัญลักษณ์ semicolon แล้วก็ however แล้วก็ comma นะครับ มีสองสัญลักษณ์ แล้วก็ต่อด้วย I don't like the traffic In the city ประมาณนี้ครับ ถ้าทำได้อย่างเงี้ย เอาไปเลย 2 คะแนนนะจ๊ะ 2 points ไปเลย 2 คะแนนเต็มนะครับ นอกจาก ใช้ FANBOYS แล้วจะได้ 1 คะแนนมีอะไรบ้างที่จะได้ 1 คะแนนก็คือ 1 ใส่สัญลักษณ์ไม่ถูกอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้แค่ 1 คะแนนนะจ๊ะ 2 อะไรอ่ะ เอาแค่นั้นแหละเนาะ อย่าหักคะแนน พวกหนูหลายค่าอาจารย์ เดี๋ยวจะว่าหาว่าครูใจร้ายเนาะอ่ะเขียนมาแล้วกันนะครับ50ข้อไหมครับ50ข้อเนาะ50ข้อเอาให้ได้เต็มลูก เก็บ30คะแนนนะครับ50ข้อ30คะแนนเอาเท่าไหร่หาร50ข้อ30คะแนน50ข้อหารด้วย30ก็เอา 1.6 นะครับ 1.6 หาร 1.6 หารก็คือ 1.6 ข้อต่อคะแนน นะ Good luck to you all นะครับ ขอให้ได้เกรด4ทุกคน บ๊ายบาย